4 เหตุการณ์ที่ช่างแนะนำให้เปลี่ยนยางทันที หากยางของคุณมีอาการเหล่านี้ รีบเปลี่ยนด่วน ดอกยางบางมาก เคยมีลูกค้าเข้ามาที่ร้าน ดอกยางบางมากเรียบสนิทเหมือนคนหัวล้าน ลูกค้าบอกผมว่าพี่ครับดูดีๆ ดอกยางยังพอมีอยู่ ผมก็เลยที่วัดดอกยางไปวัดปรากฏว่าดอกยางเหลือบางมาก ผมก็เลยบอกลูกค้าไปว่าพี่ครับเหลือน้อยขนาดนี้วิ่งไปก็เหมือนเอารถไปเล่นสเก็ตน้ำแข็ง ดอกยางที่สึกบางเป็นสัญญาณชัดเจนว่าต้องเปลี่ยนเพราะการยึดเกาะถนนจะน้อยลงเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ยิ่งเวลาฝนตกและถนนเปียกยิ่งอันตราย ยางปูดเหมือนขนมปังบวม เคยมีเคสนะครับที่ลูกค้าเข้ามา แล้วบอกว่ารถผมมีอาการสั่นแปลกๆพอเข้าไปดูใกล้ๆยางบวมเป็นลูกเลยที่ให้ลูกค้าดูลูกค้าก็ถามผมกลับมาว่าพี่ๆแบบนี้ยังขับได้หรือเปล่า ผมก็ตอบลูกค้าครับว่าขับได้ครับแต่แตกกลางถนนแน่นอน ยางปูดเป็นสัญญาณว่าผนังยางอ่อนแอ อาจเกิดจากการกระแทกหรือน้ำมันเข้าไป เสี่ยงระเบิดสูงเมื่อเจอแรงดันขณะขับรถเร็ว ควรเปลี่ยนทันทีเพื่อความปลอดภัยครับ มีแผลที่แก้มยาง ผมเคยเจอรถลูกค้าที่ยางมีแผลบริเวณแก้มยาง ลูกค้าแจ้งผมมาว่าลมยางอ่อนผิดปกติ ผมก็เลยแจ้งไปว่าอาการแบบนี้เกิดขึ้นได้จากการมีแผลบริเวณแก้มยาง ซึ่งเสี่ยงต่อการระเบิดและการควบคุมรถอีกด้วย ควรเปลี่ยนทันทีเพื่อความปลอดภัยครับ ดอกยางแข็งจากอายุการติดตั้งที่เกิน 4 ปี ถึงแม้ว่าดอกยางจะเหลืออยู่มาก แต่ก็แข็งจนไม่สามารถยึดเกาะถนนได้ ก็เหมือนยางลบนะครับ เกิน 4 ปี แข็งจนลบไม่ได้ ยางไม่เกาะถนน เบรกไม่อยู่ ควรเปลี่ยนทันทีครับเพื่อความปลอดภัย แต่ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบไหนนะครับ แวะเข้ามาที่ SaveTyre ได้ครับ เรามีมากกว่า 200 สาขาทั่วประเทศ และมีทีมงานช่างที่จะจัดการทุกปัญหายางให้กับคุณ แวะเข้ามานะครับ SaveTyre ยางถูกใจ ราคาถูกจริง บริการจริงใจ